สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบนนะเป็นสูตรเด่นบนระยะยาวนะคะ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเด่นบนระยะยาวแต่มีแค่2ตัวนะคะ2ตัวมาได้1ถึง2ตัวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่ตัวสูตรก่อนนะคะ อาจารย์จะสอนสูตรให้นะคะ เด่นบนมาได้ทั้ง110หน่วยเลยค่ะ มาได้ถึง3ตัวเลยคือร้อยหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเป็นระยะยาวนะคะ ตรงนี้ เรามาดูตัวสูตรนะ จะใช้แสนคูณด้วย3บวกหมื่นคูณ5ร้อยบนคูณ2ร้อยครั้งที่1คูณ3ร้อยครั้งที่2บวกกับ10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่2และบวกหน่วยครั้งที่3บวก10ครั้งที่4บวก5คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก3นะคะแต่ทุก ครั้งจะต้องมีการบวกเลข5นะคะเป็น5คงที่ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะแกะสูตรให้นะคะ สักงวด2งวดนะเพราะว่ามันเป็นระยะยาวนะคะไม่ต้องรีบเนาะเพื่อเราจะถูกจากสูตรนี้ก็ได้นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก761นะ761อันนี้ของปี64เลยนะคะท่านผู้ชมของวันที่อะไรที่ออกมา16 พฤศจิกายน64เลยนะ761นี่นะคะ อาจารย์จะย้อนไป1งวด จะใช้งวดที่ออก037กับ95เป็นตัวสูตรนะคะเดี๋ยวดูให้นะฝั่งซ้ายมือ แล้วก็มาแกะสูตรด้วยกันเลยเสร็จแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ตัวแรกคือหลักแสนนะแสนคูณ3 0คูณ3ได้0 หมื่นสี่ 5 4 20ร้อยบนเลข0นะ0คูณ2ได้0ร้อยครั้งที่1เลข4นะ4คูณ3เป็น12ร้อยครั้งที่2เลข2ยกมาเลย แล้วก็10ครั้งที่2เลข4แล้วก็หน่วยครั้งที่2เลข7นะ ต่อมาก็จะเป็น10ครั้งที่4เลข5นะ แล้วก็ ก่อนจะ10ครั้งที่4นะเป็นหน่วยครั้งที่3ก่อนนะหน่วยครั้งที่3เลข5แล้วก็10ครั้งที่4เลข3ตามนี้เลยนะแล้วก็5คงที่ ทำการบวกกันนะคะ0 0 0 2 2ก็เป็น4เป็น8นะ8กับ7ก็เป็น15 5กับ5เป็น10หมดไปแล้วเหลือ3กับ5บวกกันเป็น8 8บวก3เป็น11ออก7 6 1ในงวดแรกนะคะเลข1เข้ามาอยู่ที่หลักหน่วยนะ ต่อมางวดที่2ตรง7 6 1ทำอีกสักงวดหนึ่งเนาะแสน0คูณ3ได้0หมื่นเลข3 3 5เป็น15ร้อยบนนะ7 2เป็น14ร้อยครั้งที่1 6 3เป็น18ร้อยครั้งที่2 4 10ครั้งที่2 7และหน่วยครั้งที่2เลข1ต่อมาก็จะเป็น หน่วยครั้งที่3ก่อนนะเลข4แล้วก็10ครั้งที่4ก็เลข4บวก5คงที่0 5 4เป็น9 9กับ8เป็น17 7กับ4เป็น11บวก1เป็น8เป็น9นะ9บวกกับ4เป็น13 3กับ4ก็เป็น7 7กับ5ก็เป็น12 2บวก3เป็น5ออก2 5 3เห็นไหมคะมาได้ถึง1ถึง2ตัวเลยนะ อันนี้มา2ตัวเลย2กับ5ออก2 5 3นี่ค่ะตามนี้นะใครอยากไปแกะสูตรก็ลองไปแกะเองนะคะอาจารย์คัดลอกมาให้แค่นี้เนาะ ต่อมางวดที่3นะคะ ทำได้9กับ2นะ ออก2 3 5ต่อมางวดที่4นะ7กับ0ออก0 6 8งวดที่5ตัวเด่นนะคะ2กับ5ออก1 5 9งวดที่6 3กับ6นะออก3 0 8ได้เลข3งวดที่7 9กับ2ออก5 9 7ได้เลข9ต่อมา อาจารย์จะเหยียบเยอะๆเลยนะงวดที่8ทำได้6กับ9ออก905ได้เลข9งวดที่9 7กับ0ออก8 6 7ได้เลข7งวดที่10 5กับ8ออก6 1 8ได้เลข8งวดที่11 8กับ1ออก9 1 9ได้เลข1งวดที่12 3กับ6ออก6 4 2ได้เลข6ตามนี้เลยนะ อาจารย์เหยียบก่อน เหยียบไปทีเดียวนะ ต่อมางวดที่13 8กับ1ออก0 1 2ได้เลข1 14นะ8กับ1ออก1 9 6ได้เลข1งวดที่15 5กับ8ออก8 0 7ได้เลข8งวดที่16 8กับ1ออก4 1 7นะได้เลข1งวดที่17 0 กับ 3นะออก405นะคะได้เลข0คราวนี้เหยียบต่อไปจนสุดสมุดเลยนะคะ ต่อมางวดที่18ตัวเด่นนะ4กับ7ออก594ได้เลข4งวดที่19 5กับ8ออก583ได้เลข8นะ งวดที่20ละ9กับ2ออก332เดินดีนะคะแค่2ตัวนี่แหละ สูตรมันยาวนะคะก็เลยทำให้ตัวเลขเดินค่อนข้างดีถ้าสูตรสั้นๆเนี่ย บางทีก็ประมาณ10กว่างวดก็หลุดนะคะ21นะ3กับ6ออก703นะได้เลข3นะนี่ค่ะตามนี้เลยเนาะ อันนี้21งวดละ ต่อมาเปิดหน้าใหม่เนาะ ไล่ต่อไปเลยเนาะ ตรงงวดที่22เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ ตัวเด่นนะ6กับ9ออก6 6 9นี่ก็ได้2ตัวเลย6 6 9นะ23 6กับ9ออก106 24 8กับ1ออก106 25 5กับ8ออก789 26 7กับ0ออก805ได้เลข0 28 093นี่ได้2ตัวเลยได้0กับ3นี่ค่ะ ต่อมา ยาวนี่เลยนะ วันที่28นะ6กับ9นะ196ก็2ตัวเหมือนกันนะ29 6กับ9นะ519 30นะ411 3ตัวเหมือนกัน2ตัว1กับ4ออก411นะเข้า เป็นเบิ้ลนะเบิ้ลท้าย31 8กับ1ออก417 32 5นะเอ้ย6กับ9ออก652นะ652 33 4กับ7นะ873 35 907ได้0นะ34และ35นะ0 7กับ0นะ906 907แล้วก็906 36ก็1กับ4ออก019ได้เลข1 37นะ903นะ ก็ได้เลข9นะตัวเด่น6กับ9ต่อมา38 9กับ2ออก272ได้เลข2 39 9กับ2 872ได้เลข2 40และ7กับ0ได้เลข0 41นะเลข5 530เดินยาวนะคะท่านผู้ชมเนี่ย42งวดแล้ว5กับ8เลข5นะ43อ่ะ7กับ0ออก782 44 8กับ1นะ ออก478 478นะเนี่ย43งวดแล้ว ต่อมาเนาะ ดูงวดที่44นะคะ อ่ะลองทำซะหน่อยนะ45แล้วนะวันนี้44ไหมเดี๋ยวดูก่อน44นะอันนี้ก็45 45เนาะ จานเหยียบก่อนนะ นะคะ มาดูตัวสูตรนะ45ที่ออก812นะ812เราก็จะใช้งวดที่ออก478กับ91มาเช็คสูตร หลักแสนเลข9 39เป็น27หมื่นเลข1คูณ5ได้5ร้อยบนนะ ร้อยบนก็ เลข4นะ4 2 8ร้อยครั้งที่1เลข5 3เป็น15ร้อยครั้งที่2ก็เลข5 10ครั้งที่2เลข9หน่วยครั้งที่2เลข6หน่วยครั้งที่3เลข2แล้วก็10ครั้งที่4เลข9บวก5คงที่ ทำการบวกกัน8 7กับ5เป็น12 2บวก8เป็น10หมดไปแล้ว5กับ5เป็น10ก็หมดไป9กับ6เป็น15 5กับ2เป็น7 7กับ9เป็น16แล้ว6กับ5เป็น11ได้1บวก3เป็น4ออก8 1 2ค่ะ ได้เลข1นะ ต่อมา ตรง8 1 2หลักแสนเลข3 3คูณ3เป็น9หมื่น2 5เป็น10ร้อยบน8 2เป็น16ร้อยครั้งที่1เลข6 6คูณ3เป็น18ร้อยครั้งที่2เลข0 10ครั้งที่2เลข3และหน่วยครั้งที่2เลข7ต่อมาหน่วยครั้งที่3เลข4แล้วก็10ครั้งที่4เลข5บวก5คงที่9 0 6เป็น15 5กับ8เป็น13 3บวก3เป็น6 6กับ7เป็น13 3กับ4เป็น7นะได้7เลยนะคะ เอา7ไปเลยนะอันนี้บวกกันเป็น10หมดไป7บวก3เป็น10นะเป็น0ออก202เนี่ยค่ะมันยังเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชม แล้วทั้งหมดที่อาจารย์เช็คมาเนี่ย46งวดนะ46งวดนี่เข้าทุกงวดนะคะ ทีนี้งวดนี้แหละ จะเข้าหรือเปล่าเนี่ยอันนี้แหละ สุดแล้วแต่ใจท่านผู้ชมเลยนะคะ อาจารย์ลองมาเช็คให้ดูเนาะจะเป็นงวดที่47 หลักแสนเลข7นะ7 3เป็น21ใส่1ไว้12,000 5เป็น10 100 2 2เป็น4อันนี้เลข4นะ2 2เป็น4แล้วก็ร้อยครั้งที่1 3 3เป็น9ร้อยครั้งที่2 3 10ครั้งที่2 2และหน่วยครั้งที่2 4แล้วต่อมาก็หน่วยครั้งที่3 6แล้วก็10ครั้งที่4เลข1บวก5คงที่ทำการบวกกัน1 4 9นี่ก็เป็น14 4กับ3เป็น7 7บวกกับ2เป็น9 9บวกกับ1ตัวนี้นะเป็น10แล้วก็เป็น10หมดไปแล้วก็เลข5ตัวนี้ยกมาเลย5บวก3เป็น8นี่ค่ะวันนี้ได้5กับ8นะคะ5กับ8ก็ ใครชอบเลขไหนนะคะ เลขวิ่งตัวเดียวที่อาจารย์วางสูตรไปให้เนาะ ที่งวดที่แล้วน่าจะเป็นเลข0นะแล้วงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้เลข8ก็คือตัวนี้ ระหว่าง8กับ5ถ้าเราทำมาเราก็จะเจอ เลข8นะเลข8เลขวิ่งตัวเดียวนะแล้วก็ใน2ตัวบนก็ไม่มี5ด้วยนะมีแค่8แต่ว่าไม่แน่อาจจะไปหลักร้อยอะไรแบบนี้นะคะอาจมาได้ถึง2ตัวหรือมาตัวเดียวนะคะแต่ในที่นี้ถ้าเป็น5กับ8อาจารย์ก็จะชอบ8ไว้ก่อนเนาะนะคะ ลองทำดูนะ เป็นสูตรระยะค่อนข้างยาวเลยนะคะอันนี้ระยะยาวนะ ระยะยาว ตรงนี้เลย แล้วก็ มาได้110แล้วก็หน่วยนะ <coughs> มาได้มา <coughs> เฮ้ยขอโทษเสียงไม่มี มาได้เรียกอะไรคะ110หน่วยเลยเนาะ ตามนี้นะ ระยะเวลาก็พอสมควรนะกับการที่เรารอคอยนะระยะทั้งหมด46งวดยังเดินได้จะเดินอีกสักงวดหนึ่งเป็นงวดที่47จะเป็นไรไปนะคะ5กับ8นะ ลองติดตามตัวเลขดูแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะเอาแค่นี้แหละ3งวดเนี่ย ระยะก็ตามนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ฝากนะคะ เด่น2ตัวมาได้1ถึง2ตัวนะมาได้ทั้ง110และหน่วยเป็นระยะยาวไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ